ผมในศึกการแข่งขันอันเดือดดานนะครับ แต่ปักเมื่อวานโหดมากของพี่ท็อปอ่ะ
At last,
เอาเรื่องเลยซื้อเรื่องเยอะมากเลย
the final battle begins.
เติมฮิวซาไปครับ นี่แอบแตะป้อมด้วยเนี่ยทำเป็นเล่นไป
Dire structures are
ไม่อ่อนโยนกับน้องเลย
The Radiant want their middle tower?
First blood จนได้ฮะทางด้านฝั่งนายคลาสผม ก็พลังแห่งเกาะจีและพื้นไฟมันแรงเกินไปเกินจะรับ ไหว
Dire's courier is sold.
support จะเข้าหรือเปล่าเอ่ย ส่วนแจ๊บแตกครับโดนไล่ฮะแล้วจานคิวก็ไม่รอดครับ 3-0 ไปเลยฮะ ตรงกลางนี้ผมไม่มีมานาโรลลิ่งทันเดอร์มุมอร่อยครับทางด้านท็อปสันก็รอดไปไวมอนก็ซ้อนมาฮะ นายคาละลายผมเจอแก๊งด้านล่างครับจากนั้นคิวแล้วทีซาเวทครับเรื่อยๆฮะตอนนี้ ดูเลื่อนมาแล้วเปิดพื้นไฟครับ ดับทีมซ้ายเปิดมาย้ำต่อ ด้านนำนะดับทีมซ้ายใส่ด้าน Jabz ไป Jabz ก็ถอยครับถูกมาเซตอัพก็ผมออริ ไล่ตามมาส่วนด้านฝั่งรอยน้องก็จัดการท็อปสันไปครับ ด้านนี้สวนมาในคลาสก็อาเพียวถอยเหมือนกันครับ สกอร์กระตื้นขึ้นมาครับตอนนี้ออโรล่าครับ2-3ครับยังเดือดอยู่ แบบนี้ โถมคืนครับออโรล่าไม่ผ่อนฟาร์มครับผม สอนเข้าไปครับใส่ด้านท็อปสันและสโนว์บอล เปิดดีคลิปมาผมเดินครับแล้วก็พยายามจะว้าร์ปกับเจอหุบดิสเซเบิลไปครับ ด้านตัวของฝั่งท็อปสันยังไงดีไม่รอดครับไวมอนก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไรเลยว่า4เลยฮะ
Tower is under attack.
ทางด้านตัวของดาร์กเซีย 5,000 ครับผม เปิดมาสโนว์บอลไปฮะ ชนไปทีกระชากมาอินฟอร์เบดครับผม เปิดไปครับแล้วก็ไล่บทเลยฮะทางด้านฝั่งจานคิวเรียบร้อยโรลี่เริ่มมาพร้อมแอปดาเมจฮะ ชนไปที่ด้านฝั่งโทบีนิดเดียวครับโรลลิ่งมาชนตัวของ ดูมขยับไปนู่นครับ รอนอฟก็ซับเคิลถอยออกไปฮะ โดนดาร์กเซียกับดูมครับบทยำๆซับเคิลไปครับผมแล้วก็ไซเลนมาสตาติกซอมสวนไปครับที่ด้านรอนอฟ ดูเลือดไปแต่ออลี่ครับเซฟได้สวยครับหุบมาแบบนี้ ชิวแคลสครับเอาก่อนแล้วพุ่งออกไปวอเตอร์พันต่อยมาครับผมทางด้านนายคลาสไม่รู้จะดูมใครครับเจอจานคิวครับต่อยไว มือไวแล้วก็ต่อยไวโรลี่เดอร์ตามครับไปที่หน้าท็อปสัน ไซแลคทอรี่มา วิ่งไวๆชิลแคลสมาย้ำต่อวอลวิก้าเปิดไว้กับโทบี แต่ว่ายังไงล่ะครับเซิร์ฟวิ่งเข้าต่อเจอเดบิกเพิร์ครับผมหนีไม่ได้ครับท็อปสันละลายไปแจ๊บเอ็กโซคิซึมมาจานคิวไอชาร์ดเกี่ยวได้ดีครับแบบนี้วอลพันต่อยย้ำต่อทีสเวตจบงานฮะจัดการนะโทบีขึ้นมาเป็น6-4ตามไล่มานี้คลิปสวอมเวฟไปครับท่านั้นฝั่งโทบีล่วงฮะ แก๊งคืนกันบ้างครับ เลนบนก็จะบวกแล้วโรลลิ่งเดอร์สตาร์ทมา ชนเข้าไปที่นั่นในคลาสผม เก็บไว้ครับจังหวะนี้ด้านโดของฝั่งในคลาสถอยครับ เอ็กโซซึมเปิดมาครับ ยังไงต่อเปิดขอบไว้หรือเปล่าเอ่ยที่ด้านฝั่งตัวอาเพียครับเดินถอยออกครับมีวอลริก้าครับขั้นไม่อยู่ครับแต่ก็ไม่ได้บล็อกทางอะไรขนาดนั้นนะสตาร์ติกซอมมาไม่มีตัวอะไรครับมีแต่ตัวปลอมฮะ เกมย้อนไปก็ไม่ไหวครับนี้รัตรีสเวตจากการไว้บอนไปเรียบร้อยฮะ ถอยเลยครับตอนนี้เป็น8-4ครับเงินของออโรราขึ้นมา 2K ครับ <coughs> วันนี้อากาศร้อนเหรอใช่เหรอ วรพันธ์ต่อยครับไอชาร์ดไซเลนมาอีกทีครับ สโนบอลไปครับเน้นๆเลยไม่ต้องขยับไปไหนครับทางด้านฝั่งท็อปสัน มีสำรองไว้ตรงนี้ด้วยเผื่อเขาแก้วอร์ดสูง วรพันธ์ต่อยอีกแล้วครับแล้วก็ไซเลนมาครับทำให้ทางด้านฝั่งดาร์กเซียไม่ได้ขยับครับผม ไอชาร์ดที่ก๊อปปี้ด้านจานคิวไปครับสโนบอลหลบ waveform ของอาเพียวครับ ด้านนี้ทรีซาเวตโยกมาเปิดหลับ set up fight ก่อนฮะ หรือว่าถอยดี หลับครับผม reset fight ครับ นึกว่าจะ set up reset ดีกว่าครับเพราะว่าหมดหลอดทั้งหมดแล้วเล่นเนียนตาไปก่อนได้ทางด้านฝั่งดาร์กเซียมาก็คุมแล้วฮะ ใน play แบบนี้ ดูมซื้อมาเป็น blink ครับผม แต่อย่าลืมครับคุณต้องระวังมอฟฟิงด้วยฮะ มอฟฟิง late game มาก็ยังเป็นปีศาจร้ายอยู่โอ้ย ยังไงดีโรลลิ่งกันเดอร์อัดขึ้นไปด้านบนไปเอาตัวที่ ใหญ่กว่าหรือเปล่าครับ หรือว่าหนีก่อนดีพื้นไฟเปิดมาแสนจานเคียว หุบช่วยได้สวยครับเซนออริแล้ววางวอลริก้ามาล่างปลอมตีไม่แตกครับผม ยัดฮิวซาฟให้ได้พอดีครับขุดมาหลายขวดฮะทางด้านฝั่งออริ super save สุดๆอาจารย์คิวรอดไปได้ครับ โทบีครับโผล่มา บับไปเยอะเชียว stun เปิดย้ำแล้วสองฮะดูมันลงไปเลยหรือเปล่าท็อปสันมาครับดูดเลือดหายไปเลยว่าจานคิวครับบุบ save ไว้แต่ว่าไม่พอครับ ดูมันตัดฮิวนั่นเองครับผมแล้วก็ปลดย้ำกลับคืนไปหรือเปล่าออโรล่าครับแตกคู่เหมือนกันโทบีกับนายคลาสด้านฝั่งท็อปสันก็ warp กลับไม่ได้เจอล็อตออฟไปทอสของด้านแจ๊บแบบล็อกขากันไปท็อปสันดูเลือดสู้ผมส่วนไวมอนจะเปิดตัวเปิดใจหรือเปล่าไม่กล้าเปิดฮะ อาเพียวต้องขอเวลาฟาร์มของตอนนี้ หรือว่ากลัวดันป้อมไปแล้วก็โดนดาร์กเซีย รวบ แต่จริงๆก็หลับสวนได้นะ กลัว save ไม่ทันมั้ง ไซเลนเปิดไป ไอชาร์ดมา tag team ตีวอลพันต่อยซอนเคิลเรียบร้อยละลายครับนายคลาส ไปมีเวลา30วิครับแต่ด้านนากาก็ฟาร์มไหลมาจอยไฟครับ ได้เงินแล้วได้เอจี ตอนนี้นอนลงเต็มกราฟครับก็ นิดหน่อย <coughs> ฝั่งนี้เล่นใน high ground ของตัวเองครับออโรราครับ
Dire are scanning for enemies.
อาเพียวเข้าไปในระยะไม่ปลอดภัยครับผม เปิดเลยครับโรลลิ่งทันเดอร์แล้วก๊อปปี้นากาไม่ได้แล้วก็ถอยครับเอ็กโซกิซึมเปิดมาแล้วต่อวอริก้าก็ขั้นไว้ครับผมไม่ให้ออกมาจากรูหรือเปล่าเลยด้านดูมก็ดูมไปใส่แล้ว Jabz เปิด BKB ครับดูสูบเลือดไว้ก่อนครับท็อปสันให้เลือดเต็มไว้ก่อนเวฟมาจังหวะนี้หายไปเลยครับแรงจัดครับมอฟฟิง ฝั่งด้านนี้นากาหลับครับผมน่าจะต้อง reset fight หรือเปล่าหรือจะสู้ต่อ สู้ต่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอ้า ไม่ถอยแล้วครับโอ้โหยังไงดีครับ จะเอาต่อครับโรลลิ่งทันเดอร์ไม่มีแล้วนะ ด้านตัวของฝั่งทีสเวตก็เรียบร้อยครับร่วงกันไปครับฝั่งด้านจานคิวต้องรีบ warp กลับทันทีฮะ โอ้ เหมือนจะหมดทุกอย่างแล้วครับผมแล้ว เลือด Jabz ไม่พอด้วยฮะ อินฟอร์เบตมาเดทอสล็อกไว้แล้วก็เดมิกเพิร์กไปครับ เดินตัวปลิวแล้วฮะดูม เดมิกเพิร์กกับเอ็กโซซิซึมจีครับเรียบร้อย เอาให้ได้เอาตายไปเลยฮะ ไม่มีปวดหัว บอลพันต่อยไปครับไซเลนมาครับ ด้านตัวของฝั่งท็อปสันเรียบร้อยครับผม ฝั่งด้านอาเพียวครับสโนบอล ชนไปก่อนหนึ่งทีอาเพียวก็ถอยมาเล่นอยู่ในกำแพงนากาหลับอีกรอบครับผม อาเพียว BKB อยู่แล้วก็นายคลาส BKB ก็ไล่กันไป จังหวะนี้ยังไงดีดูมอัดทางด้านฝั่งทีซาเวสวัตโคแทงไปล่าเพียวล่วงไหมเวฟฟอร์มออกไปได้อยู่ดีครับผมโอ้โหเอ็กโซซิซึมไล่กัน Jabz บทไปที่นั่นโทบีไม่รอดครับผมวิกซี่ของนั่นรอเรนอฟครับ ได้ปักหน้าท็อปสันไปก่อนครับแล้วตามต่อด้วยทางด้านฝั่งนี่ฮะดาร์กเซีย อึดให้พอผม trade กันให้ดีครับระหว่างนัทัสแล้วก็นากา ไฟนี้ก็ perfect play กันไปครับเงินเด้งมา 9K ครับออโรล่าครับ สบายผม เป็นจังหวะที่ทันด้าเนี่ยฝืนนะ BKB จะตีนากาให้ตายก็ตีไม่ลงอะ เอาไม่ลง ไมคาท็อปสันครับกลับมา ไม่ได้ DotA2 Dota2 ถ้าลงมือถือนี่ห้ามปรับอะไรทุกอย่าง ต้องเหมือน PC ทุกอย่าง ห้ามปรับ เอาให้เล่นกันเป็นบ้าไปเลย Rolling Thunder เอามา contest โลชาครับวันนี้นายคาร์ดด้วยครับ มาเสก win ให้หรือเปล่า มาทีละตัวหวานหอมอร่อยครับท่านนั้นอาเพียวพยายามล่าครับรอ Rolling Thunder หมดแต่เกี่ยวได้ดีวอลพันต่อยมา รี stat แบบเต็มข้อครับทางด้านฝั่งมอร์ฟิง ว่ายังไงฮะซอนเคิลแทงยาวต่อเซิร์ฟสปิงมาจะกลางกำแพงใส่ครับโดนแค่แจ๊บคนเดียวแจ๊บดูดเลือดสู้แบบสบายๆเวฟฟอร์มมาใส่ด้านฝั่งนี้ครับนากามีหุบช่วยครับออลีแล้วตรงนี้วอลพันต่อยมาเนี่ยโทบีครับผมไม่รอดพยายามจะดึง4ตัวครับแต่ก็ไม่ไหวบีกบีเปิดมาท็อปสารเจอสโนบอลมาครับบีกบีทานไม่อยู่ต้านทานไม่อยู่แต่ก็ไม่ไหวฮะ ละลายไปกับพี่ท็อป เพียวไวมอนถอยแล้วครับแล้วก็ทำการตีโลชานกันต่อครับทางด้านฝั่งทีมออโรราฮะ tag team ตีไปเอจีโซบีมอร์ทอครับให้รอเรนอฟเก็บครับเพราะว่าเป็นหน่วยทะลวงฟัน <coughs> ชาโดเรมอนครับจะขึ้นเป็นนากาดิม
Dire's top tower has
บิงมาสโมกแบบ
problems.
หลับเลยหรือเปล่า ดูหมัดไปจังหวะนี้อินฟอร์เบตมาซัดลงครับสตาร์ติกซอก็จับตายทีสเวตได้ครับผม พี่แกสโมกตามมา เรื่อยๆนะตรงนี้มีวอร์ดครับ วอร์ดเพิ่งเซตไปหรือเปล่าวอร์ดเพิ่งเซตด้วย ส่วนโลชาอีก1 นาทีครึ่งครับถึงจะเกิด smoke ซ้อนมาท็อปสันแล้วก็ไวมัน <coughs> ไซเลนไปวอลลัสคิกมาแบบนี้ Rolling Thunder ไปบอกชนยับยับครับซอนเคิลซัดลงต่ออาเพียวเรียบร้อยฮะ ด้านของฝั่งนี้คิวครับวอลลัสพันใส่มาที่นายคลาสและสโนบอลไปละหุบช่วยครับผมดิสเบิลกันยาวๆ BKB เปิดมาอินฟอร์เบดครับ วอลลัสพันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ซอนเคิลไปปิดทางด้านฝั่งนายคลาสได้ครับรอเรนอฟฆ่าไป10ตาย0ครับบียอนก็ไลไปแล้ว เสียมอฟฟิงครับผมแล้วก็ดูมไปฮะรอบนี้ทำสวยครับทันด้านี่โดนหนักๆเลย
To Radiant want their middle tower to hold?
ออโรล่านี่ ทำสวยครับ แอมดาเมจครับรูนล่างฮะ เราถอยกลับมาครับโรชานเกิดพอดีครับให้ความสำคัญกับ object ครับเล่นเนียนตาไว้ก่อน เล่นแบบ safe นะ ไม่ต้องการพลาดใน
Scanning for
ทุกๆ timing เลยครับออโรล่า แล้วค่อยขึ้นบ้านกันใหม่
Good job.
ถือว่ามี Aegis แล้วขึ้นบ้านก็น่าจะโอเคนะเดินอ้อมเข้ามาทางด้านทันด้า smoke แตกไปแล้ว Rolling Thunder ครับเดวิดเคิร์สลงย้ำต่อฮะทางด้านฝั่งออริเรียบร้อยครับผม Rolling กวาดเข้ามาจังหวะนี้บอลพันครับไปต่ออีกที เข้าซัดต่อหรือเปล่านายคลาสบอกจากนั้นกับออริไปครับ ดีดมาย้ำต่อครั้งครับ stun เปิดมา Waveform มันเข้าไปครับบอกใส่หนักที่ด้านฝั่งแจ๊บแจ๊บก็หุบไปแล้ว snowball ครับวอลคิกต่อมาอีกจังหวะนี้ซอฟเคิลแทงไปครับด้านของฝั่งรอนนอฟเสียนั่นเอจิโซมิลทอครับไอชาร์ดจึงบล็อกเข้ามาเสียด้านฝั่งดาร์กเซีย ยังไงกันต่อดีครับผมอินฟเบดครับคอลงต่อหรือเปล่าวอลเลคิกมาอีกทีนึงครับผมรูดไปครับแล้วนั่นอาเพียวกดซันนี่ครับผมยิงมาเลือดเต็มครับเปิดหลับครับผมเพื่อ reset fight ย้ำต่อทางด้านนี้ก็เอ็กโซกิซึมเปิดไว้ครับผมพยายามจะใส่เลนแยกล่างหลบมาอีกหนึ่งทีเวฟฟอร์มผ่านออกไปครับคียิงกระจุยกระจายผมนั่นคิวจะร่วงครับผมและนี่ครับมีเคลือบดิคพิไฟใส่นั่นฝั่งเพียวสไลด์ช่วยนั่นเพียวต่อเพียวก็ผมทำการเวฟฟอร์มหนีไปได้แต่โรลลิ่งทันเดอร์ตามอยู่ฮะโรลลิ่งทันเดอร์หาไปเจอแล้วโค้งมาเจอแล้วยังไงต่อโดน slow ด้วย inhibit ครับย้ำลงต่ออีกทีโรลลิ่งเดอร์ชนครับรีสแตนมาเลือดเต็ม max 5,000ครับผมบอลพันขึงย้ำลงอีกครั้งด้านนี้เคลือบรถต้นรอบให้นั่นอาเพียวครับโดนไซเลนครับเวฟฟอร์มเวฟฟอร์มไม่ได้เวฟฟอร์มไม่ได้โดนล็อกขาด้วยครับอาเพียวเรียบร้อยบทต่อเนี่ยทอมสันจะมาช่วยเพียว ทำการ BKB แล้วก็วาร์ปกลับไปไม่ได้บอกเจอวอลเลคิกมาแบบนี้วอลเลพันต่อยอีกทีครับจานคิวทอมสันล่วงไปครับแตกคู่ฮะ ทันด้า ขึ้นบ้านต่อเลยครับใน play นี้ครับผม
Dire are scanning for enemies.
smoke แตกไปแล้วแหมเตรียมต่อยครับ stun ไม่โดนครับ Warlord Kick เลยแล้วกันนะเตะฝากกันหน่อย BKB และ snowball ครับยื้อครับ ยื้อสุดใจครับผมขึ้นกลางดงกลางบนแบบนี้จานคิวครับไปเจอครับ Warlord Punch ครับผมไคทางด้านฝั่งอาเพียวหนักๆครับผมจานคิวร่วงก็จริงครับผมและนากาหลับครับจังหวะนี้จะ set up fight หรือเปล่า set up ก่อนครับหนึ่งทีครับมี Refresher อยู่นั่นเอง Jabz ก็ Exorcism ไปแล้วฝั่งนี้ไคนั้นดูมแบบหนักๆดูมยังมี ulti ครับแต่ว่าดูมก็แตกพ่ายไปไม่มี ซื้อเกิดครับผม100 วินาทีครับด้านนี้ก็ซัดเต็มๆครับคาวอริก้าเลยหรือเปล่าทีซาเวตครับ Refresher แล้วก็หลับอีกรอบผมเพื่อที่ reset ไปแต่ว่าเขา BKB Waveform หลับอู้แยกล่างหลบทางด้านฝั่งนี่ Waveform ไปครับรอดไปได้ครับทีซาเวตและ BKB อาเพียวหมดแบบนี้ยังไงต่อดีครับสดเข้ามาแล้วก็แทงยับไปทอมสันยืนหยัดหลังติดบอลแล้วซอนเข้าแทง2ครับตัด stun ไปด้วยที่ทอมสันรอเลยน้องครับ trade กันไปครับนั่นโทบีครับ Jabz ตอนนี้ชีวการดึงไว้แล้วก็ไล่ครับดูดเลือดหรือเปล่าดูดเลือด cooldown ครับซอนเข้าแทงครับรอเลยน้องครับผมติด stun ไปเรียบร้อยครับอาเพียว
Going to let that middle tower fall?
โอ้ ทางด้านฝั่งทีซาเวตเกือบวูบครับเมื่อกี้เจอมอฟฟิง Waveform ฮะ และ wave ยิงด้วยนะ up attack มาครับ แต่ว่ากดแยกล่างได้ทันครับผมก็เลยไม่โดน damage ครับ เลยรอดใน fight ครับผม หลับ set up ใหม่ได้ครับ Rolling Thunder มาใส่ท็อปสันครับท็อปสันไม่มี BKB Rolling Roll Up ย้ำลงต่ออีกทีครับ Waveform เข้ามาเคลียร์คีก็อาเพียว ด้านตัวของฝั่งทีมออโรราครับถอยกลับก่อนครับใน play นี้ Thunder Strike แปะลงโดนนั่น Jabz ครับ Demonic Cleanse ครับผมให้นั่นฝั่ง Jabz ได้ครับ ล่างปลอมนี่โยเยียไปหมดแล้วดูมไปจังหวะนี้ครับผูกช่วยแล้วครับแล้วโรลี่เดอร์มาครับ ชนแบบตัดแนวหลังยับยับผมตัดแบบไม่หยุดครับผมต้อง BKB เลยครับแล้ววอลริก้าเปิดไปจอบจี้ไปที่ทีซาเวตทีซาเวตก็ถอยไปได้แล้วหลับครับผมดึงเลือดให้ต่ออีกทีนึงอาจารย์คิวโดนดูมครับถอยไปด้วยโซเคิลแทงมาใส่โทบีว่าไงครับผมซื้อเกิดมาครับ Jabz ไล่ไปที่โทบีนากาวตัดแนวหลังครับผมเข้าโค้งไว้ก่อนล่อซื้อกับจูแบบจะจัดเวฟฟอร์มขึ้นมาสโนว์บอลหลบอีกครั้งครับตามเพียวหล่นขอบครับแบบนี้วอลคิกเตะแล้วนั่นฝั่งท็อปสันออกไปจากไฟครับแล้วนั่นฝั่งทีซาเวตกับวาร์ปย้อนมาช่วย วาร์ปย้อนมาช่วยรวบตึงตีเข้าไปที่นั่นฝั่งท็อปสันท็อปสันแตกพ่ายครับผม120วินาทีครับด้านเพียวก็พยายามจะถอยครับตรงนี้ว่าไงยิงเคลียร์ล่างปลอมนากาครับผมบัตรตรอนมาแล้วก็เฮกใส่ต่อเพียวไม่รอดครับรีสแตทไม่ทันครับผมเรียบร้อยครับเหมือนจะไม่ได้กดด้วยเจอจังหวะเผลอเข้าไป ดันกันต่อครับแบบนี้ครับไวมอนถอยแล้วครับเหลือกันบ้านแค่ดูมกับทางด้านฝั่งดิลลัปเตอร์ฮะ ซึ่งแน่นอนว่า2ตัวนี้เป็น support ครับ ของอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่โซลเคิลแทงมาครับโรอัพหักล้อโซลเคิลแทงต่อไม่รอดเนี่ยไวมอน นากาทำคีปกลางเลยครับเพื่อที่จะทำการตี barrack และจบเกมครับ เอ๊ะทำไมไม่ออด้านล่างก็จบไปเลยฮะพี่ชาย กลัวเหตุการณ์พลิกผันครับเอาชัวร์ไว้ก่อนนะแต่ว่าเพื่อนบอกว่าเอ็นกลางสิยังไงต่อ GG คอครับท็อปสัน เป็นทางฝั่งทีมออโรล่าชนะไปในเกมแรกฮะ ไฟกันแบบมันๆครับผม นี่แหละฮะ team fight ต้องละเอียดครับ ออโรรา victory กับทีมทันด้าผม เกมที่
10 seconds.
2 นะครับออโรราคว้ามาแล้วในแต้มแรกครับผม ก็ถือว่าชื่นมื่นนะครับขออีกแต้มหนึ่งได้ไหม
5 seconds.
2-0 แบบเต็มๆฮะ จะได้หวานเจี๊ยบซะหน่อย บีสมาสเตอร์น่าจะบิวมาตรฐานเหมือนเดิมหรือเปล่านั่นคือ summon นะ แต่ถ้าบิวตีกลองนี่ก็ อาจจะยังไม่คุ้มเท่าไหร่นะ ครับ
Okay, Jack, back on track.
แต่ต้องรอดูครับว่าจะโถมยังไงดีฮะถ้าแบบดันบ้านหรือว่าเอา summon มาช่วยทำซีซีด้วยก็โอเคอยู่ ใช้ได้ ทัดวิ่งเข้ามาทีหลังครับบัตรไกเน็ตไปฮะ ไอชาร์ดบล็อกมาแล้วก็ warp ทันทีครับเดี๋ยวตายนะ ปล่อยนกออกมาด้วยครับล็อกขา อุ้ย first blood เลยครับ นกออกครับผม เจอนกออกล็อกขา disable warp ไปเรียบร้อยเลยฮะ นกออกแล้ว 1-0 มาครับออโรล่าครับเลนนี้ก็น่าจะโดนอาจารย์คิวเกี่ยวมาปุ๊บมีตายแน่นอนฮะ ด้านบนนี้ก็ชาร์ปแนวไปแต่ Jabz ไล่ล่ามานกออกแล้วก็ snowball ชนยับต่อ tag team ด้วยไปนกออกอีกรอบหนึ่ง tag team ตีบทยับยับเรียบร้อยครับ 3-0 เลยครับออโรล่าครับ มาม่านใหม่ เล่น lane fade กด lane fade ขวานซิงครับผม โดนกดยาวๆครับแบบนี้ส่วน Jabz ก็นกออกครับจัดการนั่นอาเพียวต่อฮะ พลังแห่ง หมูหมากาไก่ไม่ได้อัพขวานเลยครับเน้นเป็น Inner Beast ครับผมเพราะว่าแผ่นนี้เพิ่ม Attack Speed มาพอสมควรนะ ให้ aura buff กันไปแล้วก็ขวานซิ่งมาจ้วงย้ำต่อชนะโทบิ โทบิยังไงครับยิ่งเหลายิ่งรัวยิ่งแรงครับไอโอยิงตามต่อโทบิล่วงฮะไฟเออร์ไฟมาใส่ครับ แต่ว่าไอโอเนี่ยมีทางด้านฝั่ง Healing Lotus นะโดนพลิกสถานการณ์ได้ต้องระวังฮะ สกอร์ขึ้นมาเป็น 5-0 ครับใน 5 นาทีฮะ ออโรรามาแบบกดเลนโหดถ้ามันปนๆอยู่กับ creep Priority หลักจะเป็นฮีโร่ก่อนเสมอ มีกลิมย้อนมาใส่ทางด้านฝั่ง Jabz knockback มา snowball ครับหลบทางด้านตัวของไฟเออร์ไฟครับ แต่ก็ยังไม่รอดดีเจอชัมแนวโปยผมอาจจะแตกคู่หรือเปล่าโอ้โหแตกคู่ครับ เจอก็แพ็กแก๊งมาเหมือนกันฮะ ด้านฝั่งรอนนอฟเข้ามาครับเอ็กโซคิซึมเลยครับพร้อม Rune Haste ครับผม ยังไงก็ไล่ครับยังไงก็เอาตายครับผมใส่ด้านในคลาสต่อกริมย้อนนะรอนนอฟไปครับผมวิ่งจี้เข้ามาที่สไนเปอร์สไนเปอร์กด warp ย้อนเลยฮะ ด้านนี้ก็น่าจะถอยกลับเลนฮะ แล้วได้จนได้ผมเอ็กโซคิซึมมาพันมรอหยุดไว้ครับแบทไรเดอร์ เข้ามาซ้อนครับผมแต่ก็น่าจะปล่อยด้านอาเพียวฮะเขามากันเยอะเกินไปครับที่จะรับไหว ไฟเออร์ไฟและเฟรมเบรกน็อกเข้าไฟครับไอโอลิงฮิวมาต่ออีกทีหนึ่ง
Dire's top tower
ถอยกันยาวๆนายคลาสนี่มากันหมดเลยเนี่ย
Dire structures are
ท็อปสันบอกว่าใจเย็นน้องๆพี่ขอฟาร์มก่อนเอาวิชเบด
Tower has seen radiant
มาเดินซ้ายครับผม เปิดมาจังหวะนี้ครับ เหยียบย้ำลงไปแล้วก็เปิดอันลิชต่อยครับงัดกลับมา แต่โทรหลอดมีบัตเทิลทรานนะ ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วมั้งเนี่ยเหลือๆครับผมแล้วปักโผล่มาต่อหน้าปักไซเลนนะครับถอยไปปั๊บบัตเทิลทรานมาล็อก หน่อยสิล็อกหน่อยสิไม่ติดติดไหมนกออกมาติดพอดีครับผมแล้วล็อกขาตามย้ำต่อเบรกลิงก์กันกระจุยครับไฟไฟมาต้องโยกหลบนิดนึงครับไต่ขอบไปครับควิ่งขวานมาก็ไม่ถึงครับ ด้านฝั่งแจ๊บนกออก
Is Dire going to let that middle tower
นกออก นกออกสักที ไปเลยปีเจียนเอาปีเจียนตายโอ้โห ด้านนี้จานคิวก็จัดการไวมอนด้านหลังไปครับผมตามสุดครับตอนนี้ สตันไปครับใช้เลยครับพายมอรอครับผมแล้วก็เรียบร้อยครับนายคลาสครับ อันติลงจนได้ เปิดมาเป็นเดินทรานต่อครับซัดไปวันนี้ ด้านนี้ตบย้ำอันนี้ครับเต่าปะโอ้โห ต่อยแบบไม่หยุดยั้งครับผมทันทีเสวตล่วงครับแบทเทิลทรานโดนล่ากครับผมไอ้บื้อฮะ ไซโคนครับผมดิสเบิล โอ้โหพยายามจะหนีครับยื้อไปหน่อยหนีไม่พ้นครับทันทีเสวตล่วงไปฮะ ไอ้บื้อ ไอ้บื้อโดนลากเข้ากลางดงครับ
Radiant's bottom tower.
แต่ก็มากัน4ตัวครับเราไหลมาทีละตัวเรียบร้อยเลยฮะ เฟรมเบรกมาใส่ต่อทันเดอร์ไซครับเฟรมิงลาโซ ต้องยอมปล่อยไอโอไปตอนนี้เดินเกมครับหมดท็อปสันแล้วฮะ
Dire's middle tower is
ท็อปสันบอกเปิดโหมดได้ทุกคน พี่กำลังจะได้วิชเบดแล้วฮะ
Going to that.
สไนเปอร์อาร์เพียวมาเป็นคอนสายฟ้าตอนนี้ โหมดท็อปสัน โหมดท็อปสันไล่จับทีละตัว คืนกำไรกลับมาตอนนี้เงินกลับมาเท่ากันนะเมื่อกี้นำอยู่ 3K ครับเห็นอยู่หลัดๆเนี่ย แต่ว่าเราไปเสียทางด้านเดดโพเบตแล้วก็โทวลอดครับ เงินฝั่งตรงข้ามก็เลยฟื้นและสไนเปอร์ก็ได้พื้นที่ free farm ฮะ
Radiant are scanning for enemies.
พลังนกออกอยู่ไหนฮะ เคาะมาวอลเลตพันสวยครับจานเคียวได้บิงมาทำเกมแล้ว เอ๊ะเราไม่มี smoke เหรอ อ๋อ smoke อยู่กับทางด้านฝั่งออริ smoke ให้ Jabz ไปโฮกใส่สักทีไหม หรือ Jabz ต้องการเฮมโอเวอร์ลอดก่อนนะตรงกลางโดนอีกแล้วครับไซโคนยื้อไม่ไหวครับลอเรนนอฟ เลือกเป้าได้แต่ก็โดนลากเข้ากลุ่มอยู่ดี ลากเข้ากลุ่มลาย เฟรมเบรกน็อก2ครับเฟรมิงลาโซ่มาครับ แอสซัสซิเนตซูก็ไปบอกทางด้านฝั่งอาร์เพียวจัดการคิวส์ไปครับ ด้านนี้เหยียบมาต่อยบอกโทบิจัดการด้านออรีไปเรียบร้อยแอสซัสซิเนต ซูมไปที่ฝั่ง Jabz ครับผมอิลาซิออกมาอีกทีหนึ่ง Jabz ก็ไม่รอดครับ double kill นะโทบิสไปฮะ แล้วก็เวลามันจบ combo หรือว่าใช้ skill มันจะ pulse ครับผมติด silence ด้วยฮะ เอาเรื่องอยู่
Did the deed.
พี่แกไปหนีฟาร์มจนได้กันนิมจะเป็น BKB ต่อด้วย ลด cooldown ไปเหลืออะไร50วิ ถ้าอัพเต็มนะ รอเรนนอฟก็จะขึ้นเป็นทางด้าน BKB ครับขาดอีก 1,200 เข้ามาดีดครับผมอลิสต่อยครับติด silence จบ combo ต่อย silence ครับ เจอเพาส์รัว เทเทอร์ออกไปสตาติกซอมมาครอบใส่ด้าน Jabz โดนเหยียบต่อยเรียบร้อยครับ โอ้ ต่อยล่วงมาเลย เอานะ อย่างน้อยเราก็แบ่งแต้มหรือเปล่า วะ
And over here, Radiant's
อาจจะ comeback ก็ได้ครับ2แต้มเราต้องคว้าไว้ เซียนเสมอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอมิงลาโซ่มาครับ ลากไปละลายครับผมอาเพียวจัดการนั่น จานคิวไปเรียบร้อยฮะ อีกคู่หนึ่งเป็นฟอลคอนกับ G2AG นะที่แข่งคู่ต่อไป ฟาคอนไม่ค่อยอยากดูเท่าไหร่มันเก่งเกิน ต่อยไปครับ เหยียบมาเปิดแบทเทิลทรานไปแบบนี้ คอเหยียบยาวเปล่าดีดตัวมายิงครับชนะอาเพียวครับไอ้บื้อ ต้องไขไอ้บื้อแบบหนักไอ้บื้อควักแล้วอีกครับเรียบร้อยก็โดนไวมอนครับทันเดอร์สไตร์หัวไป โอ้ไอ้บื้อทางด้านฝั่งไอโอจะกลับหรือเปล่าเจอมาซี่ครับรีบาวเข้ามายังไงดีพี่ชาโดอมูเรตเหรอ ชาร์ปแนวมาแล้วก็เวบัตตรงๆครับไม่รอดฮะ เฟมิงลาโซมาใส่ต่อวรพันธ์ต่อยช่วยครับ ดีมคลอยจับล็อกไปนี้แบทเทิลทาน BKB ครับเหลาเลยครับเต็มเวลาใส่ท็อปสันท็อปสันล่วงมาสตาร์ดิกซอลครับขั้นไปก่อนแล้วดีดตัวออกไปครับผมคันก็10แกรเนตครับทางด้านรอนอฟกับแจ๊บกับจี้เข้าไปครับแต่อาเพียวกัดฟันยิงแล้วกันใส่ด้านแจ๊บแจ๊บล่วงไปต่อฮะสไลด์ลงล่างไปครับแล้วก็รีบวาร์ปทันทีครับเดี๋ยวโดนเกี่ยวสไลด์ช่วยต่ออีกหนึ่งทีครับเดี๋ยวโดนล็อก รอดไปได้ครับอาเพียว เสียไป2ตัวครับทีมออโรราครับ นั่นคือด้านบีสมาร์เตอร์แล้วก็ทัส ส่วนทางด้านโดของฝั่งทีมทันด้าครับเสียมาซี่กับปักไปนั่นเองฮะซึ่งเงินได้เยอะกว่าแน่นอนโอ้ซื้อเกิดมากับไอโอ เปิดมาเฟมิงลาโซ่ผม ต่อยไปครับเทิร์นโทบีครับ BKB ฮะ เพียวจากการนั่นแจ๊สไปครับเรียบร้อย ไซเลนเปิดมาซะโทรลอดแอสเซเนตซูมไปกด BKB มาแต่ว่าทรีสเวต ด้านของฝั่งโทวลอดก็ แสงเงี้ยฉากครับผมถ้าเป็นวัยรุ่นก็จะออนสิ่งดิสคอร์ดไปแต่ว่าคนแก่ก็อาจจะออนไม่เฉยไปอ่านข้อความเนี่ย พวกผู้เฒ่ากริมเมอร์มากดแบทเทิลทานครับผมโอ้ลากเลยแล้วแบบนี้ผลักออกแล้วยิงครับ แบทเทิลสถาน ทันเดอร์สไตล์ลงหัวตีสเวทครับเรียบร้อยครับ แต่ทันด้านี่คือเขาขึ้นบ้านต่อแล้วนะ คือ timing เขาแบบ ไม่ผ่อนฟาร์มนะอาจจะกลับไปเติม mana ไปซื้อของนิดนึง ตีบาแลกสบายใจครับลินลิงเคนภายมารออู้ดีระเบิดทันครับ แล้ววอลลัคคิกเข้ามาแบบนี้สไลด์ถอยออกครับ ทางด้านอาเพียวเสียจิตไปต่อยังไงดีล่ะเจอมาซี่อันลีสต่อยครับ อันลีสต่อยโทวลอดควักเตเวลามาซี่ต่อยลูดไปแต่โทวลอดลูดหายเหมือนกันแต่แบทเทิลทานมาจังหวะนี้ทำดีครับผมได้ในคลาสมาแต่เขาซื้อเกิดสวนครับทางด้านแบทไรเดอร์ตีหน้านั่นรอเลยน้องผมรัวๆไปสไลด์มาครับอาเพียวแล้วก็คาร์สิบเกเนตดีดตัวออกไปครับพี่พรีว่าสไนเปอร์ย่องมายิง double kill นั่นอาเพียวครับยังไงต่อยิงนั่นฝั่งออริออริไม่รอด triple kill monster kill ของอาเพียว GG คอกับทีมไว้กับออโรรา เป็นทางด้านตัวของฝั่งทีมทันด้าผมตีเสมอมา1-1ครับแบ่งแต้มกันไปฮะ ในวันนี้ หวานหอมอร่อย ไม่มีใคร ได้เปรียบไปกว่าใคร และแน่นอนทันดราเป็นฝ่ายชนะไปครับใน play นี้ ต้นเกมได้ลุ้นครับผมด้านออโรรา26-16 ครับ จบกันไปเกมไวเสนี่กระไรนะฮะแต่ยังดีครับที่เราแบ่งแต้มกับเขาได้นะ ไม่งั้นนี่มันจะแย่กว่านี้ แต่จริงๆแบบตอนแรกนี่คือต้นเกมนี่ภาพ 2 แต้มมาแล้วนะภาพ 2 แต้มแอบหวานๆเลยนะ แต่ว่าปิดไม่ลงอะนิดเดียว เกมนี้ผมว่านั่นแหละ ก็คือโทรลอดมันห้ามพลาดนะครับ แล้วก็ต้องเร่งเอา item timing จริงๆ timing เขาคาบเกี่ยวตรงที่ ตอนโดน gank ใช่ไหมตอนที่จะขึ้นเป็น Battle Fury ครับ ได้อย่างไวแต่ก็โดนเบรกไปตรงนั้น แล้วก็ยาวๆเลยทีนี้โมเมนตัมของด้านฝั่งออโรราเสียหมดเลย ตอนแรกนี่คือ จะ smoke จะไล่ฟาร์มจะไล่ gank ก็ได้นะ เอาจริงๆแต่พอมันไปโดนแช่โทรลอดตรงนั้นนี่ก็ไม่รู้ทำอะไรฮะ อื้อกันหมดเลยทั้งนั้นออโรรา พอรู้ว่าทันได้ดี damage ก็กลับมาใช่ไหม ไปได้ gank สองรอบ ก็เลยไม่กล้าออกไป gank เลย กลัวโดนแบบ ทางด้านทันด้าเขา pack gank ก็เลยเลือกเป็น phase ฟาร์มสู้ ฟาร์มสู้เลยกลายเป็นนี่แหละฮะ ทางด้านปักก็คือของมาปุ๊บเนี่ยมาซี่ออกอากานิมก่อน โอ้โห เข้ามาต่อยไซเลน สไนเปอร์ของเต็มของ full อีกนะครับ สไนเปอร์มันก็พิ้วไง มี ระเบิด grenade เด้งครับผม แล้วก็มีHurricane Pike Force Staff อีกนะฮะ สบายเพื่อนฝั่งร่วมทีมก็มีForce Staff นะ Disruptor Batrider ยากจัด บางทีมาซี่ก็กระโดดขี่หัวใช่ไหม ขี่หัวก็เพิ่ม move speed ให้อีกครับ damage ยัง ไม่ได้ ทำเลยนะฮะ ดูรอนอฟ damage 10,000 Jabz damage 10,000ยังไม่ได้เล่นเลยฮะ
สั่งกาแฟเลยครับพี่ชาย
ทางด้านทันด้าเขาบอกไม่ต้องเล่น GG